จำใจต้องจาก จำใจต้องลา <laughs> ผู้จัดการเราครับ วันนี้เป็นช่างไฟจำเป็น จักเป็นไม่เป็นไม่รู้ครับผมก็ปล่อยให้ทำไป แต่ยังไงก็ช่าง เขาเคยเป็นทหารเรือครับก็บอกว่าเขาน่ะ เคยขโมยไฟ ที่ค่ายใช้กลางคืนก็เลยอะ ลองเชื่อดูสักหน่อย ใช่ไหมผู้จัดการ จะไปกราดวันไหนเนี่ย
หลัง
ฮะ
หลังยี่ห้าเลย
หลังยี่ห้า
ยี่ห้า
นี่ที่ยี่ห้าพรุ่งนี้ไม่ใช่หรอ
วันนี้อะไรยี่ห้า
รถซ่อมเสร็จยัง
ยังครับ
เราจะไปได้ไง
เลื่อนไปก่อน
เลื่อนไปก่อน โอ้ตายแล้วผู้จัดการเนี่ย เอาเหลืออะไรรออะไร
ทำซ้ายนะ อะไร
วันนี้ครับผู้จัดการมาเป็นช่างไฟจำเป็นให้เรา จำเป็นต้องทำ เก็บ เก็บของเก่ามาทำเนาะประหยัดเนาะอย่าไปนั่นเลยเอางี้แหละ ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดี ช่วยๆกันไปก่อน แล้วรถพี่เป็นไง
นอนละปุยอันนี้นะ
วิดาบ่
ครับ
แหละบ่เฮ้ย มองกี่บื้อนะอะไรไปแล้วนะ มึงจังกับเพื่อนด้วยมองกี่บื้ออะไรไปแล้ว มึงต้องบอกแล้วให้เราไปลุงนึง <laughs> ผู้จัดการถ้าไปไม่คิดถึงเมียบ่
จริงเหรอเนาะ
ตอบพูดดังๆดิให้ป๊อปได้ยินหน่อย <laughs> ฮะตอบให้เมียได้ยินหน่อยคิดถึงไหม คิดถึงคิดถึงโอ้ผู้จัดการคิดถึงเมีย คิดถึงลูกว่ะ คิดถึงเมียคิดถึงลูก เอาแล้วครับ ไม่เป็นไรครับก็ จะได้เรียนรู้ไปเลยครับผม ขอแต่ติด นี่ไฟไฟสองสองดวงนี่ติดแบบไม่มีไม่มีวันวันหยุดนั่นเอง วันนี้เคลียร์ให้ผมด้วยนะครับ ตั้งแต่คุณมาทำน่ะ ครึ่งเดือนที่ผ่านมาไม่เคยได้ปิด คุณเข้าใจไหมคุณทำอะไรไว้น่ะ ฮะผมงงมากเลยครับนี่ฮะไฟสองดวงนี่ครับพี่น้อง ไฟสองดวงนี้ วันสิบห้าวันมาแล้วครับไม่เคยได้ปิดเลยเปิดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง <laughs> แต่ผมก็ต้องให้มาทำให้น้องไม่รู้ทำยังไงเนาะ จำเป็นครับช่างจำเป็น ใช่ไหม ยิ้มหน่อย <laughs> ไว้ตรงไหนนี่ เกะกะไหม พี่ว่าฝังใส่พื้นเลยดีกว่าชัวร์กว่า
ดูนะ
ฝังใส่อย่างอื่นนะ นู่นได้เลย ใกล้ๆดีกว่ามั้ง นี่ฝังไปนี่ ใช่ไหม
เห็นไหม
เออ มา เดี๋ยวช่วย
เออ ตาอูนี้นะ
ฮะ
ต้องตาอูเสียบไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง
ตาแต่ยังมือเนาะ
เออ ช่างจำเป็นครับพี่น้อง ต้องเรียนรู้ ทุกวันนี้ ช่างไฟหายากพวกเราก็ทำกันเองนี่แหละ ไอโก้เดี๋ยวโก้มาช่วยโก้เป็นอยู่หรอก ธรรมดาที่ไหนนี่ ขโมยไฟในค่ายใช้ได้ก็ถือว่าโอเคเลยครับ จะไปกี่เดือนผู้จัดการ
สอง
สองเดือน
สองหรือสาม
โอ้ คิดถึงเมียแน่นอนเลยเนาะ จำใจต้องจาก จำใจต้องลา <laughs> อยู่ไกลพี่ช่วยไม่ได้นะ <laughs> อย่าไปดื้อนะครับ อ่ะขอบคุณครับขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณแฟนเพจพวกเรา วันนี้ผู้จัดการมาทำไฟที่ร้านครับในเมืองครับ อ่ะจะเจอกันไลฟ์หน้าเจอกันคลิปหน้าครับ ให้กำลังใจผู้จัดการด้วย เฟซผู้จัดการชื่ออะไร
อยู่
ฮะเดี๋ยวสาวอะไรติดตาม
สี่
<laughs> ไม่ได้ป่ะ
ไม่ได้
สาวติดตามไม่ได้สายกดไลค์ไม่ได้เลย ผู้หญิงกดไลค์ได้ไหม
รู้ไหมหวาวไหม
<laughs> เอาเป็นเรื่องปกติเนาะมนุษย์เนาะ ผู้หญิงกดไลค์ก็ได้ผู้ชายกดไลค์ก็ได้ตัว ขอบคุณครับ เอฟ ซี อ่าเดี๋ยวผู้จัดการจะมาทำงานต่อ สวัสดีครับ